เขาขอ
อีเจ๊ดูที่ยอดยุทธเท่าไหร่
โอ้ย ขอ
ยอดยุทธใส่ปากดูดิ ฮะ ไม่รู้ฉันมอง
ดูข้างในไม่เห็นแต่เราไปดู ห้าร้อยใช่ป่ะดูดิ
วะ คือมันมองด้านข้างเห็นที่ไหนล่ะโอ๊ยสายตา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกระโปรงเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
ยังไม่ว่าง เท่าไหร่อ่ะพี่บาพี่บาที่ฉันดูให้ยอดให้หน่อยมองไม่เห็นอ่ะโอ๊ยตายเลย
ตอนแรกเราโอนขึ้นเนี่ย
เพิ่งจะขึ้นเนี่ย
ของเรา ของเราร้อยยี่สิบเองนะ
โอ้ย
ตายละ
โอ้ย
ห้องตัวเองอ่ะร้อยยี่สิบแต่ห้องข้างๆอ่ะปาเข้าไปห้าร้อยคือ
สี่สองหก
สี่ร้อยกว่าห้องนี้เป็นอะไรกันยังไม่มีคนเห็นอ่ะ เราไม่ได้ นั่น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 ตกใจ เราจะตกใจกันแบบนี้ไม่ได้นะ ทุกคนบ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้ว ต้องไปดูเลยมันก็เห็นข้างๆหมดนะใช่
แต่เราบิวลมนะเราบิวลม
ห้องเจพัด ห้องเจพัดมันสี่สี่เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยกว่าห้าร้อย
สี่ร้อยห้าร้อยอ่ะแต่ห้องเราอะแปลกอย่างนึงห้องเราอะมันไม่ค่อยมียูทเห็นตอนเวลาเราขึ้นไลฟ์เลย เอาจริง คุณถอยเฮ้อะ เอ้ย เฮ้ย
ทำเสียงด้วยดิ
เฮ้ยไปแล้วไปอีกอ่ะ เฮ้ย
ทำเสียงหิวน้ำ
ดู จะไปแล้วนะทุกคน แบบว่า แบบว่า เอ๊ะ
ฟิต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  one hundred one hundred
ทุกคน
one hundred show fit
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ วันนี้ไปแล้วนะ คุณจีดีอ่ะโอ้โหนานทีเราจะเจอกัน นานทีเนี่ยดูดิ ยี่สิบมาอีกสามสิบมาแล้ว
อีเจดูดิมีใครเข้ามาบ้างมองไม่เห็น
โอ้โหได้แล้วกูจะเห็นแล้วนะมืดชึงมืดชมึงทึงขนาดนั้น
เอ้ย พูดฟิตโปรไฟล์
หมดเวลา เมื่อกี้ไอ้ส้ม ทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนได้ชั่วโมงยังอีกห้านาทีว่ะ
ทุกคน ทุกคนถ้าทุกคนลีลามากเราจะไปแล้วนะ
อีกห้านาทีว่ะมันถึงจะได้หนึ่งชั่วโมง
ถ้าทุกคนลีลามากเราจะไป thank you S เอาอีก S
คิดอะไรก่อน
oh yes.